นะครับรักนะครับ
แล้วอ้าวแล้วพี่ปาร์ควันนี้พี่ปาร์คเล่นไหม
ผมมาดูแลน้องๆไง
เอ้ย
อ่าตักไปแล้วนี่นี่ครับ
รางวัล
อันนี้
สวัสดีครับ
เอ
ให้น้องโทมัสตักให้ใช่ไหมอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ
โอ้โหบูธนี้แถวยาวมากนะเอาจริง
พี่คุยกับผมบ้างไหม
เดี๋ยวให้ คุยครับน้องเติ้ลเป็นไงบ้างวันนี้เราได้รางวัลใหญ่ไปหรือยัง
ครับผมรางวัลใหญ่
ครับ
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะเป็นของที่ไม่ใช่โปสการ์ดโปสการ์ดคือรางวัลปลอบใจไง
อ่า ครับผม
อ่าแล้วคุณวันนี้มีอะไรที่ไม่ใช่โปสการ์ดแล้วหรือยัง
น่าจะยังไม่มีน่าจะนี่ที่คนนี้เลยที่พี่คนนี้เลย
ถ้างั้น แต่ถ้าเป็นคนต่อไปจะได้รางวัลใหญ่น้องเติ้ลจัดเลย
ได้เลยฮะ
จัดเลย
ได้เลยครับ ฮึบ
เฮ้ยมาแล้ว
อันนี้แหละ
ขอให้ได้รางวัลใหญ่
มาแน่มาแน่รางวัลใหญ่
มาแน่
ปึ๊บ
ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะ
ยังไง มันมาไหมมันมาแล้วล่ะต้องมาแล้วมาไหมนะ
ยังไงสิ B
B
B ได้ B ครับ
B รับรางวัลด้านขวามือได้เลยครับ
นะครับ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
กี่ใบครับกี่ใบ
เดี๋ยวให้ท่านออกไปเข้ามาได้เลยนะ
ครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับในบูธตักไข่อะเพราะว่า
ใช่ครับ
ไข่เราเยอะมากจริงๆ
จริง
และรางวัลใหญ่ยังไม่ออก
ถูกต้อง ต้องรีบแล้วไหมเชิญเลยครับสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม อยากได้รางวัลอะไรฮะรางวัลใหญ่เท่านั้น รางวัลใหญ่คือนี่ <laughs> และรางวัลที่ออกก็คือ
เอาเลยครับรางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะบูธที่สี่
ครับเจอกันครับครับเฮ้ยสวัสดีครับ กี่ใบนะครับ
เอ
ใบเดียวเนาะได้เลยครับ
อันนี้กรุ๊ปเลือกได้เลย ใช่ ขอบคุณนะครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่บูธถัดไปนะฮะทุกคน
ขอได้รางวัลใหญ่นะครับขอบคุณครับที่มาหาเจอกันนะครับผม
ครับ อันนี้ต่อพี่โทมัสใช่ไหมฮะอ๋ออ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
นะครับ
ครับผมวันนี้ก็ อากาศร้อนมากทุกคนแบบมาซื้อน้ำได้เลยนะครับแบบว่า
มา
ดับความหิวกระหาย อ่ามี มีชาเย็นโกโก้นมชมพูนะฮะใช่ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เจมส์ร้านน้ำอร่อยไหมวันนี้
ใช่ครับ อร่อยมากครับ
คือถ้าใครหิวน้ำเนี่ยคือสั่งอ่ามีน้ำเปล่าเรามีน้ำเปล่าด้วยนะทุกคน
ใช่ครับ
อ่าขวดขวดกี่ขวดละกี่บาทครับพี่ปัก
ครับ ขวดละกี่บาทขวดละกี่บาทขวดละห้าบาทเท่านั้นน้องตี
อ๋อขวดละห้าบาทเท่านั้นนะครับผม
ห้าบาท
ครับ
ใช่ครับ
นี่บูธนี้นะครับดูมันดื่มครับ อากาศแบบนี้ทุกคนต้องดื่มน้ำนะ
อะไรนะ
มีน้ำหวานน้ำเปล่า
อ๋อ แล้วก็ทุกซื้อทุกหนึ่งแก้วนะครับจะได้แบบ
อ๋อ
cup sleeve ด้วยแล้วก็ลุ้นลายเซ็น
ใช่ครับ
ใช
อุ้ย่
แล้วก็แบบ
รู้ลายเซ็นด้วยเหรอ
ลุ้นแบบว่า
ใช่ลุ้นลายเซ็นด้วยมันจะมีแบบว่าอันมันจะมีแบบว่าอ่า
ของ อันที่เซ็นกับไม่ได้เซ็นใช่ครับ
ใช่อันนี้เซ็นกับไม่ได้เซ็นใช่ครับผม
อ่า random ใช่ไหม
อุ๊ย
random ใช่ไหมฮะอ่า
เป็น random เป็นแบบสุ่มเป็นแบบสุ่ม
ทุกๆหนึ่งแก้วนะครับจะได้รับ cup sleeve
อ่า ใช่ครับผม
random อันนี้ก็ต้องได้หนึ่งงานถูกไหมอ่ะให้น้องตี
ใช่ฮะ
ยื่นเลยครับครับสลิปเอาเลือกไปแล้วได้ลายเซ็นไหมฮะรอบแก้วหน้าได้แน่
อ่า
ต้องอีกแก้วหนึ่งใครอยู่น้ำสามารถมาที่บูธนี้ได้เลยนะครับ ดูมันดื่มนะฮะ
ใช่ฮะ ดูมันดื่ม
ใช่
อ๋อคือบูธบูธชื่อดูมันดื่มใช่ไหมฮะ
ชื่อเลยดูมันดื่ม ป้ายหายป้ายอยู่ตรงนู้นนะฮะน้องตีน้องเจมอยู่ตรงนี้นะฮะ
ดูมันดื่ม อ่า ครับผม
ครับผม
ได้ฮะ
ใครอยู่น้ำได้เลยนะน้ำขวดละห้าบาทเท่านั้น
อ่ะ
โอ้ย
ชงด้วยเหรอ
บูธนี้ศิลปินคือมาชงกาแฟให้ด้วยโอ้โห
โอ้
exclusive สุด
ผมขอด้วยได้ไหมฮะ
อขอดื่มด้วยใช่ไหมฮะ น้องเจมบอกขอดื่มด้วยนะฮะหิวน้ำพอดี
ใช่ฮะ คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวช่วยช่วยพี่ไอละกันนะชงเองน่าจะไม่รอดนะ
<chuckles> อย่าว่าอย่างนั้นสิ
ตอนนี้นะครับแฟนๆหน้างานก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดินแบ่งทางกันนะครับระวังเบียดกันหกล้มนะฮะดูแลกันด้วยนะครับ
อันนี้คือเอ้ยพูดเล่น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 
ระวังเบียดกันนะครับทุกคนเปิดทางให้ศิลปินเดินด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับตีตีหยิบโอเคครับตีตีหยิบ
ขอโทษฮะ
โอเคครับ
เฮ้ยตื่นเต้นจัง
บูธดูมันดื่มสามารถมาอุ้ยอุ้ยชงให้แล้วก็ได้ด้วยขาดอย่างเดียวลายเซ็นใช่ไหม
โอ้ย เก่งมาก จริงขาดลายเซ็นก็คือถ้าใครอยากได้ลายเซ็นยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยอัน
เยอะเลย
โอ้
ไม่จริง
มาครับเดี๋ยวเราไปที่บูธถัดไปนะฮะ
ได้ฮะ
เป็น merchandise นะครับนี่เรามาที่บูธนี้ดีกว่าอุ้ยเรา move มาเร็วจังอ่ะน้องก้องกับน้องน้ำปิงสำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับต้องการซื้อ Official Good นะครับมาที่บูธนี้ได้เลยนะครับน้องก้องกับน้องน้ำปิงดูแลอยู่นะครับอ๋อสคริปต์บังขออภัยด้วยฮะผมบอกเลยบูธนี้แฟนๆต้องซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนครับนี่เสื้อยืดของเราครับไม่ธรรมดาเลยเป็นเสื้อยืด Give Your Heart นะฮะนี่และที่สำคัญคือน้องเจมส์สุเป็นคนออกแบบลายเส้นนี้ไม่ธรรมดาปังมากครับตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะทุกคนมาจับจองกันได้นะฮะคนที่ดูอยู่ทางออนไลน์นะครับสามารถซื้อผ่านตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะมีโค้ดส่วนลดด้วยเก็บก่อนนะใส่ตะกร้าไว้ก่อนแล้วรีบไปชำระเงินครับแล้วบอกเลยสิทธิพิเศษมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ได้มีแค่เพียงเสื้อนะครับวันนี้มี Cozy Hardback ด้วยนะครับแต่สินค้าจะเป็น pre-order นะครับแต่รอไม่นานครับทุกคนกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินไว้เดี๋ยวจะรีบ pre-order จัดส่งให้เลยครับทุกคนแล้วก็มี Serenade Hardback นะครับผมมี Harmony Hardback ด้วยนะครับของของเรานี่คือได้คุณภาพแล้วก็ที่สำคัญคือน่ารักทุกชิ้นเลยนะครับนี่แล้วดูสองพรีเซนเตอร์มาช่วยขายอ่ะน่ารักป่ะดูโอ้นี่เสื้อของเรานี่ตัวละห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมน่ารักมากคือในเสื้อเนี่ยมีหน้าศิลปินทั้งสามสิบคนครบทั้งค่ายใส่หนึ่งหนึ่งตัวนี่เหมือนเห็นหน้าทุกคนเลยในเสื้อตัวเดียวนะฮะ นี่ตอกตอกครับ นี่เราขายอะไรกันอยู่ฮะ ใช่
แต่ว่าต้องเป็นแบบการรอนิดนึง pre-order นิดนึงครับ
แต่ว่าเป็นแบบ pre-order
กดกันหรือยัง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 
แต่ว่า อ่าเข้ามาแล้วฮัลโหลครับอ่าอ่ะ
กับข้าวครับกับข้าว เอาไม่ใช่เอ่อตอนนี้นะครับอยู่กับน้ำปิงสเตอร์นะครับและ
และก้องจิโร่ครับผม
ครับก็อยากจะฝากแฟนๆนะครับทาง TikTok นะครับ ทุกคนว่าถ้ากดในตะกร้าของเราตอนนี้เขามีส่วนลดให้ด้วย
อ่า
คือได้ราคาถูกกว่าที่นี่ แต่ว่าต้องรอ pre-order นิดนึงนะ แต่ว่ายังไงก็สามารถกดตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับ
ครับผมก็คือส่วนลดใน TikTok เนี่ยคือเยอะมากก็ฝากทุกคนช่วยกันซื้อด้วยนะครับเพราะว่ามันคุ้มจริงๆ
อ่าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นน้องก้องน้องก้องซื้ออะไร
ถ้ากล้องกล้องจะซื้อ mini standee แล้วกัน เพราะว่า โต๊ะทำงานแบบตั้งหัวเตียงได้ ทุกคนจะได้ตื่นมาเจอพวกเรา
แล้วเป็น mini standee ของใคร
ถ้าเป็นกล้องใช่ไหม จะซื้อของทุกคนเลย เพราะว่าแบบพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันน่ารักไงพออยู่ด้วยกันหลายๆคนอ่ะ
ก็นะครับ ฝากทุกๆคน
แล้วถ้าเป็นพี่น้ำปิงจะซื้อของใครครับ
ซื้อของเอ่อน้ำปิงน่าจะซื้อ calendar ครับ นี่เพราะว่าจะปีใหม่แล้วไง
ใช่ใช่
calendar ในนี้มีการ์ดสุ่มด้วยนะทุกคน
แล้วแล้ว แล้วคือในเนี้ยมีวันเกิดของพวกเราทุกคนด้วย
ครับผม มีวันเกิดของเราทุกคนด้วย
แม่บอกว่าทำงานด้วยลูก
เขาบอกว่าทำงานด้วย เพราะฉะนั้นชาว TikTok ครับผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ฝากพี่ปาร์คต่อได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องน้ำปิงแล้วก็น้องก้องมากเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถ้าใคร Official Good นะครับสามารถจับจองได้เลยทางออนไลน์ทาง TikTok Live ก็สามารถกดตะกร้าได้เลยนะครับ มีโค้ดส่วนลดก็จะเป็นสินค้า Pre-order นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปที่บูธถัดไปกันครับทุกคน มาครับมาเดี๋ยวเรามาที่บูธสุดท้ายของเรานะฮะเป็นบูธคูปองใช่ไหม มาบูธนี้ดีกว่า ทำไมคนขายคูปองหล่อจังเลยครับ หล่อมากด้วย สำหรับแฟนๆท่านใดนะครับ อยากจะร่วมเล่นเกมกับบูธกิจกรรมของเรานะครับ สามารถต่อแถวเข้ามา ซื้อคูปองกับศิลปินได้เลยนะครับ มีแบบจ่ายเป็นเงินสดแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเค เดี๋ยวมีเพื่อนรอต่อนะครับ <laughs> หนึ่งนาทีนะบูธนี้แบ่งกันนะ แบ่งกันนะครับ เดี๋ยวมีเพื่อนๆรอต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับแบ่งกันนะทุกคน สามสิบวิสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวศิลปินจะต้อง move แล้วนะครับ ทุกคนซื้อคูปองแบ่งกันนะแบ่งเข้ามานะมีคนอยากซื้ออีกเยอะเลยเชิญเลยค่ะ หนึ่งใบนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ หมดเวลานะครับมีใครยังไม่ได้ซื้อคูปองอีกไหมเยอะเลยทุกคนทุกคนต้องแบ่งกันนะ ทุกคนต้องแบ่งกันนะเพื่อนๆยังไม่ได้เลย เงินสดฝั่งนี้นะเงินสดฝั่งนี้ เดี๋ยวน้องๆต้องเข้าไปพักแล้วนะครับ อ่าน้องๆรู้แล้วนะ ไอ้นะก็สุดท้าย ไปนะครับขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับอ่ะคนต่อไปครับแบ่งกันนะทุกคนแบ่งกันนะมีเพื่อนยังไม่ได้อีกนะ ขอบคุณนะครับ เอาข้างหน้าลูก คนสุด อ่าสองสองคนให้นั่นมา หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบสุดท้ายนะโอเค โอ้โหเอ็นดูมา
ก็อยากจะให้ทุกคนมาเล่นกิจกรรมด้วยกันที่นี่นะครับแล้วก็
อ่าหมดเวลา
เดี๋ยวจะมีโชว์จากพวกเราครับร้องเพลงจากพวกเราให้ฟังกัน แล้วก็
เก่ง
มีของขายเพียบครับของ limited ทั้งนั้นเลยครับ
น้องเต้ครับไป
อะไรเลย
น้องเติ้ลน้องเฟิร์สครับ น้องมาเราแป๊บนึง
พี่เจอกันครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องๆต้องไปแล้วนะครับทุกคน ไปครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเจอกับน้องๆได้ต่อรอบต่อไปนะครับ bye bye กล้องไลฟ์หน่อยนะครับขอบคุณทาง TikTok Live ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวน้องๆ move ได้เลยครับเดิน ขวามือได้เลยครับ เอาเลยครับและนี่ก็เป็นช่วงเวลาของ Gen สามนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรายังเหลืออีกสอง Gen Gen สี่ไปแล้ว Gen สามไปแล้วต่อไปเป็น Gen สองครับสักครู่เดียวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ฉันเริ่มหวั่นไหว ตอนที่เราใกล้กัน ไม่รู้ว่าหัวใจจะซ่อนมันได้ไหม เพราะเวลาที่เรามองตา มักทำให้หัวใจประมาอยากให้เธอได้รู้ บอกเธอได้ไหมว่าฉันต้อง
โอ้โหวันนี้ทุกคนมาต้อนรับเป็น มากมายเลยขอเสียงคนรักดูมันดีหน่อย
โอเค เอาล่ะ ไม่เห็นเลย หล่อมากพี่แม็ก โอ้ไฟโบกเลิกเลย
โอ้ ยวันนี้
หล่อโอ้
วันนี้นะบอกเลยครบทุกเจน สามทีซีรีส์ที่อยู่ในนี้พูดเลยว่าหาคิวมารวมตัวกันยากมากแต่วันนี้ทางดูมันดิจัดให้กับพวกเราได้ ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดของงาน DMD CHARITY สองพันยี่สิบสี่ Give Your Heart นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับได้ยืนจัด พื้นที่สักเล็กน้อย จัดองศาจัดมุมเพื่อที่กล้องของแฟนๆทุกคนถ่ายมาให้เป็นความหล่อของเราส่วน ฝากด้วยนะครับกับแฮชแท็กของเราในวันนี้ครับกับ DMD CHARITY สองพันยี่สิบสี่ เอาละครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMD CHARity สองพันยี่สิบสี่ Give Your Heart
ได้เลย เพราะวันนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่แฟนๆที่น่ารักทุกคนที่มาร่วมงานเนาะพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ กล้องอยู่ตรงไหนบอกเรานะ อ๋อมีผมด้วยเหรอผมลืมเออผมลืมลืมตัวเองนะฮะมีกล้องพี่ๆผู้สื่อข่าวด้วย รวมถึงแฟนๆที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ของ YouTube ดูมันดิไทยแลนด์นะครับ ดูมันดิทีวีสาม
ไปไหนลูก พี่เติ้ลเดินบ่อยๆนะ พี่ซี ว้าว เจมลูก หล่อมาก น้องนัท น่ารักจัง หล่อมาก น้องกอง น้องกอง พี่โท น้องกอง น้องกอง วันอาทิตย์เจอกัน พี่โท พี่โท วันอาทิตย์เจอกัน
ได้เรียน ให้เข้าใจ ว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้ง
กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้